อาโกกลับมาแล้วเหรอ
อาโก อาโกข้าเอามาให้ กินเยอะๆเลยนะ อันนี้ก็ให้เจ้า
เจ้า
ข้าทำมาให้อาโก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รีบ
เอาไปใช้นะเอาไปใช้
ลองใส่ดูนะ
เจ้าก้าวหน้าเร็วมากการฟื้นตัวก็น่าทึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะเข้าสู่การเรียนขั้นต่อไปได้แล้ว
ขั้นต่อไปคืออะไรเหรอ
การปลุกพลัง
การปลุกพลังคืออะไร
การปลุกพลังจะทำให้มีพลังเทพของเผ่าเทพ หลังจากปลุกพลังแล้วตบะของเจ้าก็จะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น
หลังจากข้าปลุกพลังแล้วจะมีพลังเทพแบบไหน
ก่อนจะปลุกพลัง ไม่มีใครรู้แน่ชัด
พลังเทพชนิดไหนร้ายกาจที่สุด
พลังเทพไร้ลักษณ์เป็นพลังเทพที่หายากที่สุด หลังจากฝึกฝนถึงขั้นสูงสุดแล้ว สามารถช่วงชิงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในสามพิภพได้ คนคนเดียวในเผ่าเทพที่มีพลังนี้ก็คือเฮยหลง พลังที่เป็นรองแค่พลังเทพไร้ลักษณ์คือพลังเทพดั้งเดิม ซึ่งได้รับมาจากการยืมพลังจากสัตว์เทพบรรพกาล ซินอ๋องในอดีตก็อาศัยนกอมตะในการรับเอาพลังเทพดั้งเดิมมาทำให้เผ่าเทพบาดเจ็บ ต่อมาก็คือพลังเทพอสูร สามารถเรียกสิ่งมีชีวิตได้ผีเสื้อลอบสังหารก็คือพลังเทพอสูร คนที่น่ากลัวที่สุดในนั้น ก็คือสือสิง และยังมีพลังเทพสุญญตาหัวหน้านักบวชฝูซีซินเย่หูซินเย่ขุยแล้วก็ไปหลง ล้วนครอบครองพลังเทพชนิดนี้เมื่อเชี่ยวชาญในพลังก็จะตระหนักรู้เรื่องกาลเวลาช่องว่างทั้งหมดได้และยังมองเห็นอนาคตได้
ที่แท้ท่านแม่ให้อาโกมาอยู่ในโลกมนุษย์ ก็เพราะว่านางมองเห็นอนาคต
พลังเทพอรหันต์ทองคำของเทียนขุยแข็งแกร่งมาก พลังเทพแห่งพื้นพิภพของกุยมู่สามารถสั่งการสัตว์พิษได้พลังเทพหมื่นลักษณ์ของจื่อเตี้ยนสามารถยืมพลังจากธรรมชาติได้ แล้วก็พลังเทพนิรันดร์ของหัวหน้าเผ่าคงเช่ สามารถรักษาความเจ็บปวดทั้งหมดได้
ดูเหมือนว่า พลังเทพไร้ลักษณ์จะแข็งแกร่งที่สุด เช่นนั้นข้าต้องการพลังเทพไร้ลักษณ์
นอกจากเฮยหลง ไม่เคยมีใครปลุกพลังเทพไร้ลักษณ์ได้มา
เออนั่ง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 
ไปใช่ ร่างกายเจ้าดีขึ้นหรือยัง
อืมกินเขาฉงฉีที่อาโกหามารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว
<laughs> ไปใช่ โรคตัวเย็นนี้ของเจ้า เป็นมานานแค่ไหนแล้ว
เขารู้อะไรแล้วใช่หรือไม่ เออ น่าจะเป็นตั้งแต่ในครรภ์มารดาตอนเด็กก็มีอาการกำเริบบ้าง
อืมอ๋อ ไอเย็นในร่างกายเจ้าทำให้ข้านึกถึง ตำนานหนึ่งที่เล่าลือกันในแดนเทพมาโดยตลอด
อ๋อ ในเผ่าเทพก็มีตำนานเหรอ
เล่ากันว่าหลังจากสงครามเผ่าเทพบรรพกาลจอมเทพเหยหลงรวมสามพิภพเป็นหนึ่งเดียวจากนั้นเหยหลงก็ตามหาหินผลึกก้อนหนึ่งที่อยู่ในสามพิภพ เล่ากันว่าหินผลึกนี้เปิดพลังเทพบรรพกาลที่สั่งสมอยู่ในภูเขาแก้วผลึกได้ แต่เหยหลง ไม่เคยได้มันมาเลย จนกระทั่งเมื่อสิบกว่าปีก่อน จู่ๆหินผลึกนี้ก็ปรากฏขึ้นชั่วคราว เหยหลงส่งทหารเทพลงไปตามหาที่อยู่ของหินผลึกก้อนนี้ แต่ผลสุดท้ายแล้วนั้น ทหารตายเรียบทั้งกองทัพ และคนที่ฆ่าพวกเขา ก็คือพลังเทพบรรพกาลที่มีอยู่ในแค่หินผลึกก้อนนั้นแสงแห่งหินผลึก
เสียงทายชิ้นนี้มีเพียงท่าน ที่มีใช่หรือไม่
บนโลกนี้มีเพียงชิ้นเดียว
เป็นท่านจริงๆด้วย
เจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมถึงตามติดอาโก
เป็นอะไรไปอาจารย์
ตั๊กแตนพิษของกุยมู่ข้าจะไปหาหัวหน้านักบวชเจ้ากลับไปก่อน
เฮ้ย ตอนนี้ข้าเห็น ดวงตาของเจ้าแล้ว
แน่จริงท่านก็ฆ่าข้าสิ
ไปใช่ ท่านปู่ ท่านจะทำอะไร
เขา เขา เขาก็คือฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่ข้า
เจ้าพูดอะไรนะ ข้าเคยทำร้ายพ่อแม่เจ้าเมื่อไรกัน
ตอนนั้นเคยเห็นกับตาแม่ทัพเผ่าเทพที่ฆ่าพ่อแม่ข้าในมือถือกระดูกเสี่ยงทายที่เหมือนกันนี้เอาไว้
ตอนนั้นกระดูกเสียงทาย เคยถูกคนขโมยไป เพื่อจะหากระดูกเสียงทายให้เจอ ข้าเคยไปห้องลับที่เจ้าพูดถึง แต่ตอนที่ข้าไปถึงมีเพียงศพของแม่ทัพเผ่าเทพ ในห้องลับว่างเปล่าไร้ผู้ใด ข้ารับรองกับเจ้าได้ ข้าไม่เคยส่งคนไปทำร้ายพ่อแม่ของเจ้า
ตอนนี้ทุกคนทุกคนล้วนตายอย่างไร้หลักฐานท่านบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่งั้นเหรอ
อาโก เจ้าก็คิดเช่นนี้เหรอ
ข้าไม่เข้าใจว่ากำลังพูดอะไรกัน แต่ข้ามั่นใจว่า เมื่อครู่ ท่านจะฆ่าไปใช่
นั่นเพราะว่าข้า ที่แท้เจ้าไม่เชื่อใจข้าเลย
หัวหน้านักบวช ข้าจะให้ไปใช่ตกอยู่ในอันตรายไม่ได้ ข้าจะพานางไปจากที่นี่ก่อน
อาโก อาโก
ไปใช่ ข้าพาเจ้ามาที่นี่ล้วนเป็นความผิดข้า ทั้งที่เจ้าอยากไปข้าไม่รู้เจ้าไม่สบายใจไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกเจ้า ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรอาโก ตอนนี้เจ้าก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ แล้วตอนนี้พวกเราจะไปที่ไหนล่ะ
ตอนนี้ ปืนใหญ่ต้องห้าม
มันไร้กาจยังไงคะ
เจ้าอย่าคิดว่ามันดูธรรมดา เพียงผสมกับผงระเบิด ปืนนี้จะไร้เทียมทาน แม้แต่เผ่าเทพ ก็ยังต้านไม่ไหว
เช่นนั้นเราก็สร้างปืนใหญ่นี้เยอะๆสิขอรับ แล้วอีกหน่อยก็ไม่ต้องกลัวเผ่าเทพแล้ว
อาจารย์หยวนอี้กังวลอะไรคะ
การประดิษฐ์สิ่งที่มีพลังทำลายล้าง สุดท้ายจะกลายเป็นอาวุธสงคราม ข้าไม่อยากให้มันกลายเป็นแบบนั้น
แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้น ข้าคิดว่าอาวุธใช้ได้ทั้งฆ่าคน และสามารถใช้ปกป้องคนรอบข้างได้
รับปากข้าหากไม่จำเป็น เจ้าห้ามใช้มัน และยิ่งห้ามใช้ เป็นอาวุธสงคราม
อาจารย์หยวนอี้ อาวุธลับของท่าน ที่สุดจะได้ใช้ประโยชน์แล้ว อาจารย์ ท่านเจ็บสาหัส
ข้าไม่เป็นไร ซื้อสิงตายหรือยัง
พลังเทพอรหันต์ยังต้านอานุภาพปืนนี้ไม่ได้ ให้สือสิงมีสิบชีวิตก็ไม่รอดแน่
อาโก อาโกเป็นไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร เจ้าเลย
อาหลัน
รีบไปกันเถอะ
ได้
มา
ฮะ นั่นอะไรเนี่ย
เขาถูกระเบิดกระจุย ยังคืนชีพได้อีกงั้นเหรอ
สบายจังเลย นานแล้วที่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ ฮึ
ถึงขั้นนี้แล้ว เจ้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ช่างเถอะ พวกเราชิมชาจอกแรกกันดีกว่า ในใจของเจ้า เหมือนถ้วยชานี้ ทั้งดำทั้งขาวอยากจะเป็นเทพแบบไหน เจ้าต้องตัดสินใจเอง ชาจอกแรกรสชาติเป็นยังไง
ทั้งคมทั้งฝาด รสแย่
อืม
นี่ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ถึงขั้นใช้ค่ายกลเทพสังหารไท่จี คงไม่ใช่แค่เพื่อดื่มชากับข้าหรอกนะ
วิถีแห่งชาสอดคล้องกับวิถีบำเพ็ญเพียร เมื่อแรกเริ่มล้วนน่าเบื่อและขม และเจ้านะ ตั้งแต่เล็กก็ไม่ยอมตั้งใจฝึกพื้นฐานให้ดี เจ้าคิดแต่จะอู้เดินทางลัด ดังนั้น เจ้าไม่ชอบชาจอกแรก ก็ไม่แปลก มา ลองชิมชาจอกที่สอง
ไม่ต้องหรอก ข้าจะดื่มเอง ในสายตาท่านพ่อ ข้ามันไม่มีอะไรดี ไม่อาจเทียบกับลูกสาวคนเล็กของท่าน ที่แสนเชื่อฟัง
ชาจอกที่สองรสชาติเป็นยังไงล่ะ
คมยิ่งกว่า
ขมก็ถูกแล้ว เส้นทางการฝึกฝนเหมือนเรือถ่วนน้ำไม่เดินหน้าก็ถอย ต่อให้ฝ่าความน่าเบื่อและความขมในตอนแรกได้ ก็ยังต้องไปเจอความท้าทายยิ่งกว่านี้
พอเถอะ ผู้ที่จะทนฟังท่านพูดไร้สาระนะ ไม่อยู่แล้ว ถึงตาท่านพ่อ ชิมชาของข้าบ้าง
หรือว่าพลังนี้ พลังเทพไร้ลักษณ์ มนุษย์ธรรมดามีพลังแบบนี้ได้ด้วยหรือนี่
พลังเทพสะท้อนกลับ หากเจ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ ร่างกายเจ้าจะระเบิดอาโก
ข้าควบคุมมันไม่ได้
อาโก
ควบคุมตัวเองเอาไว้
อาโก